สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพล OFFICIAL ครับ ตอนนี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย ขออนุญาตยืมหมวกนะครับพี่เอกครับ <laughs> ขออนุญาตยืมหมวกพี่เอกรัตนบุรีครับ อ่าผมว่าสิไป ตัดผมไหมครับ ไปตัดผมเลย ไม่ไหวแล้วตอนนี้ มันยาวแล้ว ไม่ยาวดอกแต่ว่ามันมันบ่เป็นทรงมันเซ็ตทรงยาก ก็เลยว่าสิไปตัดผม ผมไปถือบ่นี่ เขาว่าไปทางนี้ล่ะ ยางคือเก่าครับไปตัดกับตัดแล้วพ่อยางคือเก่า ทางนี้มันบ่ ทางนี้ล่ะ สุดท้ายยาวไกล เดี๋ยวตัดผมเลยแล้วสิกลับมาถ่ายคลิปต่อนะ เดี๋ยวจะไปตัดเพื่อสิเปิดบ่เนาะมื้อนี้มื้อนี้วันหยัง วันนี้วันเสาร์ เปิดบ่เนาะ <laughs> ลุ้นอีกก่อน ต้องลุ้นอีกปอหนึ่งเด้ อือ โอ้มีห้องพักครับหอพัก บรรยากาศครับพี่น้องงานอยู่ในบรรยากาศตอนนี้ พี่น้องกำลังลังไหลไปปูสาดนะครับเดี๋ยวพี่น้องกลับมาเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง พี่น้องสิเบิ่งหลายคลิปนะครับแต่ผู้ลางคนก็ถ่าเบิ่งคลิปผม นะครับ โอ้ เปิดโอ้ร้านตัดผมก็หลายอยู่เด้ แต่ว่าผมต้องเลือกร้านครับ รถหลายครับพี่น้องรถหลาย ทางเขาวัดมันแคบบ่ได้เข้าจากเขาทั้งหลาย อีกประมาณหนึ่งร้อยเมตร ถึงนะครับ นะครับ โอ้ ครึ้มครับตอนนี้บรรยากาศบ่มีแดดแต่ว่า พอเมฆหลายครับ ก็สิเปิดบ่เนาะ <laughs> นี่นี่เสียงประกาศปังๆ นี่พี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้นกัน เปิดบ่เนาะ รถมารถมา โอ้วงเวียน ไสน้อร้านตัดผม มาถึงบ่นี่ ก็ตามมานำอ๋อนี่ไงคลินิกเด็กนิยม เปิดบ่ เปิด อย่าว่าปิด โอ้ยอย่าว่าร้านปิดเถาะ ร้านปิดครับพี่น้อง ร้านปิด มีอีกบ่นี่ แป๊บหนึ่ง ร้านปิดครับ อืม อยู่ไสนี่ อืม ไปทางนี้ก็ได้เนาะ หึกลับทางเก่าดีกว่า <laughs> บ่ไว้ใจว่ะ บ่ไว้ใจ ย่างกลับทางเก่า กลับทางเก่า <laughs> มาฮอดร้านแล้วแต่ร้านปิดครับพี่น้อง ก็เลยสิได้ย่างกลับทางเก่า ร้านปิดร้านตัดผมปิดก็สิได้ไปอีกร้านหนึ่ง อีก สามร้อยเมตร อาบน้ำมาก็สิ ก็เลย สิเปียกคือเก่า <laughs> บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เลาะบ้านเขาไปซั้นแหล้วเนาะ อาบน้ำแล้วเฮ็ดหยังก็ได้ตั่ว เห็นบ่ มาเด้อครับพี่น้องคืนนี้ครับบ้านนากลางครับตำบลนากลางวัด ครับ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาครับ
ตายก็ตายเลย มีผู้ใดตายดอกทุกมื้อนี้มันบ่มีคนดื้อแล้ว
ป่ะเรา ไปเรื่อยๆ ผู้ใดติดตามผมก็ ตั้งคนสายเดินครับขาลุยครับพี่น้อง ประมาณว่า yes I go ไหม ผมตะกี้ผมมักเบิ่งคลิปแล้วเหรอ เรามักเฮ็ดคลิปเที่ยวไหมแล้วก็ย่างเที่ยวไหม ผมมักแฮง นี่แหละเราเฮ็ดจั่งซี้ล่ะถือกล้อง GoPro ตัวเดียวเนาะ ย่างเลาะทั่วโลกแล้วสุดยอดดีๆ ผมก็เลย เป็นคนมักผจญภัยนะครับมักมักย่างมักเที่ยว มักเลาะเบิ่งจั่งซี้แหมครับ ก็เลยเป็นคน มักย่างไปไสมาไส คันมันบ่มีรถอีหลีหรือว่านี่ก็สิย่างชมวิวไปเรื่อยๆ มักจั่งซั้นนะครับพี่น้องบางคนว่าผมพะโล้จั่งซั้น บ่แม่นเด้อครับ สไตล์ผมเป็นจั่งซี้ นะ คลิปนี้ก็เลยสิ <laughs> ในคลิปหน้านะครับจะค่อยรีวิวกันอุ้ย พี่น้อง บ้านเขาบ้านใหญ่เนาะ ไสน้อร้านตัดผมเนาะ ฮอดไปนั่น อือฮึ ฮอดไป เบิ่งก่อน มีเลี้ยวพร้อมบ่ โอ้ ฮอดแล้วครับพี่น้องร้านตัดผม เขาอยู่บ่ ขออนุญาตนะครับ ตัดผมครับ ต้องถอดรองเท้าบ่ครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตตัดผมก่อน